ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Joeydogmaster อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพบกับเคสน้องโป้นะคะ ที่ขี้กลัวมากๆนะ ดูดีหางจุกก้นเลย แล้วก็กัดคนนะคะ เวลาคนไปจับตัว อาบน้ำไม่ได้ เป่าขนไม่ได้ หวีไม่ได้นะ กัดกัดเจ้าของด้วยนะคะ กลัวจนกระทั่งนะ เวลาคนจับตัวแบบนี้นะ จะตาแดงความดันขึ้นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวเกร็งมากๆ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีผลกับสุขภาพในอนาคตนะคะ เจ้าของก็เลยมีความจำเป็นนะ ที่จะต้องพามาฝึกปรับพฤติกรรม แล้วก็ทำให้เขาหายกลัว ให้เขาสมดุล แล้วก็เป็นน้องหมาที่ปกตินะ ไม่ได้อยู่ในโลกนี้ด้วยความหวาดระแวงนะคะ เราก็ต้องพยายามฝึกนะคะ ให้เขาเอาหางออกมาจากในก้นเขานะคะ เอาออกมาแล้วก็นวดเบาๆนะคะ ถ้าถามเราว่าเฮ้ยสาเหตุที่น้องเป็นอย่างเงี้ยเพราะอะไรนะ ก็แน่นอนนะคะ ก็คือมาจากการเลี้ยงดูนะคะ สายพันธุ์นะคะ การเลี้ยงดูไม่ได้บอกว่าเออเจ้าของเลี้ยงไม่ดีไปตีเขาไม่ใช่นะ การที่เจ้าของโอมากเกินไป ประคบประหงมมากเกินไป หรือว่าเวลาเขาตกใจ เพราะเขาตัวเล็กเนาะ เขาจะตกใจง่ายกับสิ่งที่ใหญ่ๆนะคะ หรือเสียงดังๆ แล้วเจ้าของเนี่ยไปโอเขาไปกอดเขานะคะทำให้เขายิ่งเหมือนกลายเป็นเด็กงอแง แล้วก็อยู่ในโลกนี้ด้วยความหวาดกลัวนะคะ ถามว่ามีความสุขไหม ไม่มีแน่นอนทางจิตใจนะคะ เพราะว่าเขาตื่นมาทุกวันเนี่ยด้วยความหวาดกลัวนะ นอนก็ไม่พอนะ วิตกจริตนอนไปตกใจไป เวลามีเสียงดังอะไรนิดนึงก็ตื่นนะ เพื่อนๆคิดดูดีว่าชีวิตแบบนี้มันจะดียังไงนะคะ เจ้าของเขาสงสารนะคะ เขาก็เลยเอามาปรับพฤติกรรมนะคะ ให้อยู่ประจำทำใจนานนะคะ กว่าจะยอมนะคะ แต่ถามว่าตอนนี้ดีขึ้นไหมนี่ ดูในคลิปดีขึ้นแล้วนะคะ ยังไม่ครบเดือนเลย ถามว่าหายกลัวยังยังนะคะ เราก็ต้องฝึกต่อไปเพื่อให้มันดีขึ้นอีก ดีขึ้นอีกนะ แล้วก็ระยะเวลามันก็ขึ้นอยู่กับ ปัญหาที่เขามีด้วยนะคะ ถ้าปัญหาเยอะบอกว่าหนึ่งเดือนจะหายเป๊ะๆไหมไม่นะคะ จะต้องอยู่สองเดือนนะคะ เราก็ต้องดูว่าน้องหมาเนี่ยมีความผ่อนคลายแล้วก็ปรับตัวได้เร็วขึ้นแค่ไหนนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆก็จะเห็นนะคะว่าตาเขาไม่ได้แดงเหมือนตอนแรกแล้ว อาการเกร็งก็ไม่ขนาดนั้นแล้วนะคะ เราก็ต้องฝึกให้เขาทำนู่นทำนี่นะ แม้กระทั่งว่ายน้ำนะ หมาพันธุ์นี้ก็ว่ายได้นะคะ การว่ายน้ำเนี่ยจะทำให้เขาลืมสิ่งที่เขาหวาดกลัวนะ เพราะว่าเพราะว่าเขาจะมากลัวจมน้ำแทนนะคะ เขาก็เลยลืมไปว่าเขาต้องกลัวคน กลัวหมาที่อยู่ในสระนะคะ สิ่งสิ่งนี้แหละเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะ เป็นเทคนิคการฝึกของโจโจ้เฮาส์เลยนะคะ ว่าเราก็ใช้วิธีแทรกแซงนะคะ ให้เขาเลิกกลัวนะคะ พอเขาดีขึ้นเขายอมให้คนอาบน้ำนะคะ อันนี้ก็ยังกลัวอยู่แต่ก็ยอมให้อาบน้ำไม่กัดเหมือนตอนแรกนะคะ เจ้าของบอกว่าเดี๋ยวเจ้าของจะต้องมาลองเรียนดูบ้างนะคะ เพื่อนๆก็ติดตามได้นะคะ ว่า เจ้าของจะอาบน้ำแบบนี้เองได้ไหมนะคะ ทีนี้การสะบัดตัวของน้องหมาที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะว่าเวลาเขาโดนน้ำเขาจะสะบัดตัวตามธรรมชาติ เขาก็จะผ่อนคลายกับคนที่จับอาบน้ำนะคะ แล้วก็การเป่าขนก็ดีขึ้นนะ มีการกระดิกหางนะคะ ถึงแม้ว่าบางช็อตจะมีเกร็งบ้างนะคะ เพราะว่าไดร์เป่าขนของพวกเราเนี่ยเป็นสองมอเตอร์นะ เสียงมันดังมากนะคะ ได้แค่นี้ถือว่าเก่งมากๆแล้วนะคะ น้องโป้ก็เป็นกำลังใจให้โป้นะคะ แล้วเพื่อนๆชอบถามว่าฝึกยังไงนะคะ ก็วิธีการฝึกเราก็จะขึ้นอยู่กับน้องหมาแต่ละสายพันธุ์ ซึ่งอธิบายยากมากๆนะคะ มันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าถ้าเกิดเราอธิบายให้ฟังแล้วเพื่อนๆโดนกัดเนี่ย เราก็จะซวยนะคะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการฝึกก็คือจิตของเรานะคะ เราใช้จิตในการสื่อให้น้องหมารู้ว่า เราเนี่ยต้องการทำให้น้องมั่นคงนะ มีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ แล้วก็สมดุลมากขึ้นสำหรับหมาที่ขี้กลัวนะ เราไม่มีอะไรนะคะ ที่เป็นการตกใจแล้วเป็นการทำร้ายไม่ใช่นะ มันอาจจะมีเสียงดังกับสภาพแวดล้อมตามธรรมชาติ แต่ไม่ได้มีอะไรที่มาทำร้ายเขานะคะ เพราะฉะนั้นเขาไม่ต้องกลัวนะ เขาก็สามารถนิ่งได้ถ้าเกิดว่ามีเสียงดังนะ เราต้องฝึกให้เขาเคยชินกับสิ่งแวดล้อมในกรุงเทพนะคะ หรือว่าโลกใบนี้บ่อยๆนะคะ ฝึกแสนรู้บ้างให้เขาแบบเหมือนกับเล่นกับเราเวลาเทรนนะคะ เราไม่ต้องฝึกจริงจังอะไรขนาดนั้นนะ เวลาที่เขาเล่นกับเรา เราก็เอามือเข้าไปดูซิว่าเขาจะกัดเราไหม ทำแบบนี้บ่อยๆ น้องหมาก็จะค่อยๆดีขึ้นเองนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย